สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ เป็นอาหารชุดญี่ปุ่นนะคะ นี่คนเสิร์ฟมาแล้วเป็นหุ่นยนต์นะคะ เมนูแรกนะคะ ตุ๋ยสั่งนี่ อะไรเอ่ย หอยเชลล์ย่างเนยนะคะ พอดีว่าเอ่อมาทานอาหารเย็นกับคุณสามีนะคะ พอทานอาหารเสร็จปรากฏว่าที่วิดีโอที่ถ่ายไปทั้งหมดที่ตอนทานให้เพื่อนๆดูนั้นก็คือลืมกดนะคะ <laughs> ก็เลยได้แต่รูปอาหารมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นอาหารชุบแป้งทอดนะคะ มีกุ้ง มีเอ่อเนื้อปลา แล้วก็มีโคโลเกะ แล้วก็มีหอยนางรมชุบแป้งทอดด้วยนะคะ ชุดของคุณสามี ส่วนของตุ๋ยก็จะเป็นปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ซุป ซุปสาหร่ายนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ ในข้าวก็จะมีไข่ฝอย แล้วก็ปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เนื้อปลาชุบแป้งทอด แล้วก็มีหอยนางรมชุบแป้งทอดมาด้วยนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ทานให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าลืมกดวิดีโอนะคะ ก็เลยได้แต่อาหารเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันนะคะ เป็นอาหารชุดของเมืองนาโกย่านะคะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ